วิดีโอนี้สนับสนุนโดย EVme AXA Ceramic Pro เชียงใหม่และฟิลลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Motor Expo แล้วผมจะรีวิว Wuling Air EV นะครับ ตอนนี้มันเป็น Public Day มีคนเยอะนะ ผมก็ต้องพยายามเบียดเข้าไปนะครับ คันนี้เล็กนะครับ เป็น Standard Range ว่าจำไม่ได้แล้วครับ ราคา 425,000 นะครับ แต่ว่ามันเป็น 4 seater มัน ล้อนี่มันพอๆกับรถพ่วงของผมนะครับ <laughs> แล้วก็ อันนี้มันเป็นที่นั่ง 4 ที่นั่งนะครับ รถเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วก็มันไม่ค่อยมีอะไรนะ basic มากนะครับ แปลว่าถ้าคุณจะใส่ park มันไม่มี park นะครับ คุณจะต้องหมุนไปหาเกียร์ว่าง แล้วก็ใส่ park brake นะครับ ถ้าเราเอา park brake ออกนี่รถมันจะไหลนะครับ แล้วก็มันไม่มีอะไรนะครับ มีจออันนี้นะ center screen แล้วมันมี instrument cluster ไม่มี center screen นะครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ <laughs> ก็ มีไฟเลี้ยวแค่นั้นน่ะ <laughs> ก็ basic มากนะ แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อย ใหญ่นะ แล้วเรา ปรับเบาะนี่เราแค่เอาไปไหลไปข้างหน้ากับข้างหลังได้นะครับ มันเอาขึ้นลงไม่ได้นะครับ ก็มีที่แค่นี้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าแบตเตอรี่มันเนี่ยมันขึ้นมานิดหน่อย คงจะเป็นเพราะแบตเตอรี่มันกินที่ไหนนี่มี 12 โวลต์โอ้ luxury แล้วก็ถ้าคุณจะเข้าไปข้างหลังนะครับ คุณก็ต้องเปิดนี้นะ แล้วก็เข้าไปข้างหลัง เอ้ยตอนนี้เราได้พับเบาะโอเค ต้องเอาเบาะขึ้น อย่างนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเข้าไปข้างหลังนะ พับ มันก็มีที่ นั่งได้ ถ้ามันจำเป็นต้องอยู่ในนี้นะครับ <laughs> และอันนี้กระจกเหมือนเครื่องบินเลยนะ ว้าว โอเค ก็ดี อย่างนี้นะ แต่ว่า ใช้ได้นะ แต่ว่า ถ้าเรามีคนนั่งข้างหลังก็ไม่มีที่ไว้ของนะครับ แต่ว่านี่มันแปลกนะครับ คือมันมี Isofix เนี่ยมันมี Isofix นะ แต่ว่ามันอยู่ไหนครับ คุณจะต้อง ขุดออกมาจากนี่นี่เนี่ย Isofix อยู่นี่นะครับ เนี่ย ยากนะเนี่ย แล้วก็ถ้ามีคนนั่งข้างหลังก็ไม่มีที่ไว้ของเลย แต่เราก็สามารถที่จะ พับเบาะได้นะ ให้มันเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ตอนนี้มีที่ไว้ของนะครับ <laughs> ก็ โอเค ก็ ถ้าคุณต้องการซื้อรถไฟฟ้าที่มันไม่แพง ก็คันนี้ก็ได้นะครับ400,000กว่านะ แต่ว่ามันเล็กมาก basic มากนะครับ ถ้าคุณพยายามจะจ่ายเพิ่มขึ้นอีกสัก 200,000 ซื้อ BYD Dolphin หรือว่า Neta ก็ได้มั้งไม่รู้นะ Neta ราคาไหนมันก็คงจะดีกว่านะ แต่ว่าคันนี้ก็ รถเล็กนิดเดียวคงจะเหมาะสำหรับในเมืองที่มันมีที่แคบหน่อยนะครับ โอเค <laughs> ไม่รู้จะมีโอกาส test ไหม คงไม่มีโอกาส test นะครับ แต่ก็ได้ลองดูนะครับ โอเค คงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ ก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ